สวัสดีครับพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้ง แล้วก็ผู้ที่ให้ความสนใจในด้านเครื่องเสียงกลางแจ้งที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ผมพามาดูตู้สูตรนี้นะครับ 18 นิ้วนะครับ 18 นิ้ว เห็นไหมครับ หน้าโค้งๆนะครับ อันนี้ไม่ใช่เทอร์โบนะครับ ไม่ใช่เทอร์โบ นี่เป็น BV นะครับ BV จริงๆแล้ว หน้าเขาจะตรงขนานกันนะครับ เรามาออกแบบใหม่เป็นหน้าโค้งนะครับ อาจจะทำให้เสียงมันมีลูปที่วนขึ้นนะครับ มันจะทำให้คาดว่านะครับจะทำให้เสียงมันหนักขึ้น ส่วนห้องลำโพงนะครับจะเท่าเดิม นี่เรามาดู ตัวเก่านะครับ หน้าตรงนะครับ อันนี้ดูจากภาพจริงนะครับ ผมเพิ่งถ่ายมานะครับ นี่ สูตรจริงๆของ BV นี่จะเป็นหน้าตรงแบบนี้นะครับ BV นะครับเขาจะปล่อยเสียงมากระแทกกับแผ่นที่เราเห็นข้างหน้าเนี่ย แล้วก็เสียงก็จะหักเหลงด้านล่างนะครับ ส่วนห้องด้านหลังเขานะครับ ถ้าเป็นตู้ 80 นะครับ ก็ปริมาตรเขาก็จะประมาณ เกือบจะครึ่งลูกบาศก์เมตรนะครับ นี่มาดูตู้ที่เราออกแบบใหม่นะครับ น่าจะได้ทดลองดู จะเรียกว่าเป็น BV แปรผันเหมือนเทอร์โบจะได้หรือไม่นะครับ นี่ความสูงนะครับ แต่ความสูงของเราเป็นความสูง70นะครับ 70 เซน นะครับ เรามาเพิ่มความลึกนะครับเป็น80นะครับ เนื่องจากว่าเราต้องการให้ BV ตัวนี้เสียง จากเสียงแข็งนะครับ กลายเป็นเสียงที่นุ่มขึ้นนะครับ นุ่มขึ้น แล้วก็ปรับด้านหน้านะครับ ปรับการกระแทกโดยตรงนะครับ ให้มันมี มุมโค้งนะครับ มุมโค้ง ที่เสียงมันจะ ลด แรงกระแทก ตรงๆออกไปนะครับทำให้มีการวนลูปลงไปข้างล่างก่อนที่จะปล่อยเสียงออกมาด้านหน้านะครับ ลักษณะของ ตู้นะครับ ความกว้างนะครับ ความกว้าง เราจะใช้ 52 นะครับ จะให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ ถ้าใครต้องการที่มัน พื้นที่นะครับ มีความกระชับลดได้เต็มที่ก็คือ ความกว้างด้านในคือ 50 นะครับ 50 แต่ทีนี้เรายึด 52 นะครับ เป็นหลัก มาตรฐานสำหรับตู้ BV กับตู้เทอร์โบที่ให้น้ำหนักเสียงที่ ค่อนข้างจะ หนักแน่นนะครับ หนักแน่น เสียงดัง เสียงดังจุกอกนะครับ ซึ่งเรามาออกแบบเป็น BV หน้าโค้งนะครับ หน้าโค้ง ที่ในความคิดส่วนตัวของผมเนี่ยคิดว่ามันจะให้เสียงที่ นุ่มนวลขึ้นนะครับ สำหรับคนหลายๆคนที่บอกว่า BV ฟังแล้วเสียงมันแข็งนะครับ แน่นอนแหละครับมันเป็นตู้ยอดนิยมสำหรับการเล่น ดนตรีสดนะครับดนตรีสดบนเวทีนะครับ เสียง BV เนี่ยเขาจะให้เสียงที่ไม่แพ้เทอร์โบนะครับไม่แพ้เทอร์โบสูตร2สูตรนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นตู้สไตล์เดียวกันนะครับเป็นตู้ปิดเหมือนกันนะครับเป็นตู้ปิดเหมือนกัน เสียงก็จะออกจากด้านล่างนะครับด้านล่างตู้เหมือนกันนะครับ จะกระแทกด้านหน้าแล้วก็วนลงข้างล่าง นี่เป็นภาพ เอ็กซเรย์ที่โปร่งใสนะครับเราจะมองเห็นว่าแผ่นบังคับเสียงด้านหน้านะครับ จะทำมุมโค้งนะครับ โค้งขึ้น ที่ผมออกแบบมาคือโค้งขึ้น5เซนนะครับ มุมรัศมีของการโค้งนะครับ5เซนจากเส้นตรงนะครับจากเส้นตรง นะครับ ซึ่งรูปลักษณ์ตัวนี้ก็จะให้รูปลักษณ์ที่สวยงามแล้วก็อ่อนช้อยขึ้นนะครับผมว่ามันจะสวยงามแล้วก็อ่อนช้อยขึ้นนะครับ ส่วนห้องนะครับส่วนห้องเมื่อ ห้องเสียงนะครับ ห้องปิดเนี่ย เมื่อเพิ่มความลึกนะครับปริมาตรก็จะมากขึ้นนะครับก็คือ เขามีความ ลาดเอียงอยู่ที่500นะครับ515ประมาณนี้นะครับ ส่วนความสูงนะครับความสูงก็500นะครับ ก็รวมๆกันแล้วปริมาตรของเขาเนี่ย จะอยู่ที่ ประมาณ55นะครับ55หรือจุด5ลูกบาศก์เมตรนะครับจุด5ลูกบาศก์เมตรก็คือครึ่งลูกบาศก์ครึ่งคิวบิต <laughs> นะครับ ซึ่งถ้าจะไปเทียบ ค่า Q นะครับค่า Q ค่า LPS ต่างๆนะครับก็ต้องไปวัดนะครับก็ต้องไปวัดกันอีกทีหนึ่งนะครับส่วนปริมาตรเนี่ย มาตรฐานของผมจะอยู่ที่ประมาณ 0.5 Q นะครับ 0.5 Q <laughs> นะหรือว่า เป็นลูกบาศก์นะครับผมเรียกเป็นลูกบาศก์ ลูกบาศก์เมตรหรือลูกบาศก์ถ้าเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรก็จะเป็น500ใช่ไหมครับก็พามาดู แปลกๆใหม่ๆนะครับออกแบบกันสดๆนะครับเพื่อที่จะนำไปใช้ นำเอารูปแบบไปใช้มาพัฒนาดูว่าเสียงมันจะนุ่มขึ้นไหมนะครับ ต้อง ผ่านการทดสอบดูนะครับว่าเสียง BV หน้าโค้งนี่มีคนทำหรือยังแล้วก็ มีความนุ่มนวลไหมนะครับจะผ่านไม่ผ่านก็ต้องรอดูกันอีกทีหนึ่ง เมื่อนำมาผลิตเป็นต้นแบบจริงๆนะครับฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับผม